พร้อมแล้ว จัดมา <gasps> นูเทลล่าแล้วก็หมากฝรั่งเหนียวหนึบไซส์ใหญ่จะเต็มไปเลยอะ ดีจุง <laughs> จะหม่ำเลยนะ นี่เลย ไอติมช็อกโก้มันจะต้องเป๊ะปังแน่ ช้อนเล็กไปไหมเนี่ย เยี่ยมยอด ว้าว ฉันเอาบ้าง สีม่วงสดใสอะ แต่มันยืดยาวไปไหมล่ะเนี่ยให้ตายสิ จะกินยังไงดีอะ หา อย่าไปนะอย่าไป เดี๋ยว หมากฝรั่งดูดฉัน ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยเท อย่าลืมตกแต่งด้วย rainbow candy นะจ๊ะ ใส่ลงไปแบบเบิ่มๆสีสันสวยงามอ่ะ เป็นไงล่ะทุกคน หวาน ฮะ ไม่ ลาก่อนแครี่ใหญ่แค่ ไม่ เอาไม่ ใช้มือไม่ได้ เดี๋ยวโดนดูดอ่ะเฮ้ยต้องทำให้มันละลาย แล้วค่อยล้วงเข้าไป เคทฉันมาแล้ว เพื่อน where are you อ๋อปิ๊งล่ะ เททิ้งเลย ขอบใจเนอะ ว้าวของโปรดเราเลย ได้ซอสสองรสสองสไตล์ จะอดใจไม่ไหวแล้วนะ หม่ำเลยละกัน มาตาฉัน ช่วงนี้ชีวิตขาดหวานบ่ได้นะคะ โอ้รอดอ่ะ เป่าเลย ลองดู มีนะ บินออกไปนอกโลกเลย เดี๋ยวขอลองผสมสูตรใหม่ก่อนนะ ช็อกโกแลต แล้วก็ bubble gum เข้ากันสุดๆเลย เฮ้ย ไปฟาดกับใครมาฟะเนี่ย ได้ ต้องเจอสูตรครีแตกชัวร์เจอแน่ๆ เสร็จแล้ว เคทเอาไหม เอา หวานปรี๊ดถึงใจเลยอ่ะ ขอบใจนะจ๊ะเพื่อน โอ้ เคทห้ามทำแตกเชียวนะ บอกแล้วไง ห้ามทำคุกกี้แตกอ่ะ เห็งสวยอีกแล้ววันเนี้ย สาวๆว้าววันนี้มีขนมเพียบเลย <laughs> ส่วนของฉันก็บุฟเฟ่ช็อกโกแลตกินได้หมดเลยอะ ไปได้สวยสาวๆ happy อะ อยากกินช็อกโก้บ้างจังเลยอะแบ่งให้หน่อยสิ ไม่มีทางหรอกฟันไม่ได้ยะ เสร็จฉัน <laughs> ว้าวเคที่นั่นเธอเหรออุ๊ย ไม่รู้จักเข็ดอีกเลยยะ ก็ได้ ก่อกำแพงไว้ป้องกันมันซะเลยอย่าได้หวังว่าจะได้แอบมากินช็อกโกแลตอย่างสงบสุขเลยเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว กลับมากินต่อได้ สงครามยังไม่จบหรอกนะได้กลิ่นหายนะแล้วสิแครี่ระวังข้างหลังไว้นะเพราะว่าฉันมีลางสังหรณ์ว่าลูกโป่งยักษ์ต้องมาก่อกวนอะไรเธอแน่ๆเลยอ่ะ นั่นมันบ้าอะไรนะ เจ๋งแต่ว่าต้องแข็งแกร่งกว่านี้ทำอะไรมาแทนดีเนี่ยโอเคใช่ อีกแค่2-3 อันก็พอแล้วล่ะ พลังล้วนๆ50 ปอนด์และหมากฝรั่ง หนักอะไรขนาดนี้เนี่ยได้เวลาปล่อยตัวแกออกไปแล้ว แครี่ ย่า อยากแหยงข่าวนี้เธอเล่นแรงไปไหมเนี่ย ฮัลโหล หมากฝรั่งพิงโก้ช็อกโกแลตเหรอ อยู่ในศตวรรษที่ 22 เพลินเลยสินะเธอ ดูสีชมพูนี้สิ นี่เคที่ เธอคิดว่าไงอะแลกกันไหม ฉันหน้าต่อยบ่ายๆสิอะ แต่ทำไมอะ บางทีอาจจะอยากแลกก็ได้นะ <laughs> เอามันฝรั่งรสกระเทียมเผ็ดสุดยอดจุ่มช็อกโกแลตไปเลย ฮะตายแล้วร้อน ไงมิสแกลิก พร้อมจะไฟแล้วหรือยังอะคะ มิสกัมมี่ขึ้นสังเวยแล้วค่ะ ยกที่หนึ่งเริ่มได้โอ้ หมัดชนะน็อกค่ะ อีกรอบ กัมมี่ช่วยชีวิต พวกเธอดูดิ แต่ทำไมโดนัทนี่ถึงไม่มีหน้าเลยอ่ะ อ๋อฉันรู้โดนัทเนี่ยพวกเราทั้งสามคนจะต้องช่วยกันตกแต่งไง เราใช้อุปกรณ์นี้วางลงแบบนี้นะ เคสสีน้ำเงิน แดนนี่สีดำ และจูลี่สีชมพู ทั้งสามกำลังสร้างผลงานชิ้นเอก เฮ้ยวิเศษมากเทเลยเทเลย เรียบร้อย และแน่นอนยังไม่หมดเพียงเท่านี้ พวกเราจะต้องตกแต่งด้วย sprinkle <laughs> ว้าว ดูสิ perfect หุยพวกเธอได้ตกแต่งได้น่ากินมาก พร้อมแล้วนะ เอาละเด้อ ไหนไหลลงมาเลย ว้าว ดูไอซิ่งที่กำลังไหลลงบนโดนัทสิ ว้าวว้าวว้าว สีสันสดใสแวววาวสุดๆอะพวกเธอนี่เป็นสุดยอดครีเอทีฟที่ดีที่สุดเลย งั้นมากินกันเลยมา สงครามเริ่มอีกแล้ว นี่เบาๆหน่อยสิเธอ ว้าวฮะนั่นมัน <laughs> ตอนนี้ทุกคนก็ได้โดนัทเป็นของตัวเองแล้วโอ้เล็กจังเลยอ่ะ อร่อยอยู่นะ พร้อมหรือยังเอ่ยตื่นเต้นจังเบยอ่ะน่าอร่อยฟุดๆสวยอีกแล้วนี่อันแค่เนี้ยเทียบกับของฉันไม่ได้เลยอ่ะ ช่างเถอะกินก่อนเลยก็แล้วกัน <gasps> ว้าว สวยครบเครื่องเวอร์ ฮะ ปังมากแม่ หรูหราหมาเห่า งอมงอม ฟินเวอร์ น่ากินจังฮะ
อืม
หมดแล้วเหรอหอจริงด้วย ต้องเจอแผนสุดฉลาดล้ำโลกโดนฉันแกงแน่พวกแก เตรียมครีมเฮเซลนัทเลย เทให้ทั่วพลาสติกแบบเนี้ย เอาล่ะงั้นมาดูฉันทำขนมบ้างดีกว่าหนึ่งชั้นเคี้ยวได้10 วันเลยนะเนี่ย ต้องเพิ่มความหวานอีกหน่อยใช่เลยลูกอมอะ มาร์ชเมลโล่ด้วย perfect มาได้เวลากินพอดีเลยโห หวานชื่นใจชื่นใจอะ เอาล่ะตาฉันนะ จะทำยังไงกับเจ้านี่ดีนะแกะก่อนแล้ว yes ม้วนแบบเนี้ย ว้าวชีวิตเนี้ยขาดหวานไม่ได้ต้องเพิ่มช็อกโกแลตสักหน่อยอ๋อเลิศ น่ากินฝุดๆเลยหวานหมูล่ะ ฮะดูนี่ไม่สนใจแลกของฉันเหรอชิ้นใหญ่กว่าเยอะเลยนะ แลกก็ได้รับรองต้องร้องว้าว <gasps> ใหญ่เวอร์ ฮะ นี่ฉันโดนแกงเหรอ เฮ้ยเยรีนะ พร้อมแล้วเริ่ม box set เหรอ ช็อกโก box set ไง แล้ว box set เนี่ยนะอะไรอยู่ข้างในอะจะแกะแล้วนะ ดูน่าค้นหาซะจริงๆเลยอะ <gasps> หอ กัมมี่ชินบาโร่เลยนี่แหละคือความรักของฉันนะ อร่อย ดูนั่น เจ้าชายรูปงาม เหล่ท้อหล่อเท่ อิจฉาตาร้อน ออกมาเลยนะ นี่ช็อกโก้ ฟินที่สุดเลยอะ อู้ลืมเลยฉันจะได้อะไรกันนะ หนุ่มไร่อ้อยคอยรักหนวดเฟิ้มเลยอ่ะ ก็ได้อยู่นะ หา เจ้าชายพร้อมช่อดอกไม้แสนสวย <laughs> โรแมนติกจังเลยอ่ะ ไงเจ้าแม่สาวกุหลาบของเธอ ไม่ใช่สเปคฉันนะ อยากเจอคนจริงใจอ่ะ ช็อกโก spread ส่งของฉัน <laughs> ไม่มีอะไรเทียบถังใหญ่ของเขาได้เลยสินะ กินเพลินเลยจริงๆ ส่วนเคส คือขอตักคำหนึ่งได้ไหมอะลองสักคำคงแปรงฟันหนุกขึ้น10 เท่าเหรอเสียใจด้วยนะยะ เฮ้ยแค่เนี้ยเจ๊จัดการได้ทำไมต้องงอล่ะ เคี้ยวหนึบงอมงอม ทีนี้ได้เวลาเป่าลูกโป่ง <laughs> วางบนกรวยไอศครีมบีบวิปครีมหวานมาก ฉันพร้อมจะแลกทุกอย่างเพื่อกรวยนี้แล้ว เรียบร้อยจ้ะ แผนเคสสำเร็จส่วนแครี่ก็ฮะชอบมากเหรอ แล้วมันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงกันล่ะฟะเนี่ย กัดเยอะฮะ สมน้ำหน้า เย้ยเหนียวเหนอะหนะเลยอ่ะ <laughs> สนุกสุดเหวี่ยงกันเลยชอบกันหรือเปล่าเอาล่ะมาดูเบื้องหลังกันเลยดีกว่ากดซับรอติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะยังมีคลิปสนุกสุดฮารอคุณอีกเยอะเลยอย่าพลาดเชียวล่ะเอาล่ะไว้เจอกันใหม่รักนะ <laughs>